สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางดาวโจนส์นะครับ ประจำค่ำคืนวันอังคารที่ 25 นะครับ สำหรับดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ไม่มานะครับ ต้องขออภัยนะครับ ก็เมื่อคืนนี้เปิด 504 ปิด 540 ครับ ปิดตัวเปิดเลยครับ ค่ำคืนนี้เลยอยากจะบอกว่าตัวเปิดอาจจะมาอีกก็ได้นะครับ ระวังให้ดีครับ 834438 นะครับ ก็สำหรับดาวโจนส์ถ้ามองเบื้องต้นนะครับ เป็นกลุ่มเลขคู่ครับ 02468 ครับ ขาด 2 กับ 8 8 กับ 2 ครับ ของผมจะไม่รวมหลักร้อยนะครับ ซึ่ง 8228 ตรงกับตามตารางเลยนะครับ ท้าย 2 ท้าย 8 เรื่องค่ำคืนนี้ผมจับที่ลบนะครับ ผมจับที่ลบถ้าขึ้นบวกก็ตัวใครตัวมันครับ ดาวโจนส์เมื่อวันศุกร์ 34 ล่าง เมื่อวานนี้ 44 ล่าง อาจจะบวกทีละ 1 แต้มอาจจะเป็น 54 ครับ ค่ำคืนนี้เมื่อคืนตัวเปิดมาใช่ไหม ค่ำคืนนี้ก็จัดตัวเปิดครับเด่นสุด 4 ครับ ขาลุกขาวิ่งจัด 4 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 4 ครับ นะครับ 2-3 คู่ที่ผมเล็งไว้ก็จะมี 8654 5486 นะครับ แล้วก็ 8654 5486 5684 7664 นะครับ 3 คู่นี้ผมชอบเรื่องผมจับที่ลบนะครับ ขึ้นบวกก็ตัวใครตัวมันนะครับ อย่า <laughs> ลืมนะ ร้อย ใจจริงก็ชอบ 3 8338 กันไป1หางครับ ร้อยมัด8ครับ ร้อยมัด8ครับไป เมื่อคืนหลัก108ยังคงที่เลยนะครับ 8338 กันทุนไว้ครับ 3 ตัวครับ 883 833 886 866 856 876 854 884 844 แล้วก็ 864 นะครับ ระวังกระดกหน่อยแล้วกันเนาะ ก็ได้แนวนี้ครับสำหรับดาวโจนส์ครับ ก็ราตรีสวัสดิ์นะครับ ตื่นเช้ามาขอให้รับทรัพย์ครับ ขอให้มีโชคมีลาภในทุกการลงทุนนะครับ